นะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็จะเดินทางฮะเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ช่วงตัด เวลากันอยู่นิดนึงนะครับผม โอ้โห โล่งจริงครับช่วงโควิด นะคนอยู่บ้าน ตรงนี้เป็นจุดพักรถนะครับผมจังหวัดชัยนาท อีกประมาณ50 กิโลน่าจะถึง นครสวรรค์นะครับผม โอ้โหโล่งจริงนะครับผม ถนนนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ <laughs> ทำความเร็วได้ครับผม เสียงเครื่องสตาร์ท <laughs> ดูนะครับ ไปเจอกันใหม่ครับ